คีมาครีม
สวัสดีค่ะ วันนี้มี คลิปที่สองวันนี้ลงรัวๆเลย วันนี้ยายจะมาดองขิงให้ดูเนาะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวยายขอเตรียมส่วนผสมแป๊บหนึ่ง ส่วนผสมของยายก็มีน้ำส้ม ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วก็เกลือป่น แล้วก็น้ำตาล อ่าอันดับแรกใส่ไปก่อนเลยน้ำตาล
ปัจจัยเสี่ยงติดเชื้อสูงสุดคือคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิด
จะเปลืองน้ำตาลสักนิดนึงบ้านนี้
สบคสั่งให้ระวังคลัสเตอร์โรงงานที่ระบาดเป็นวงกว้างในหลายจังหวัด
หนึ่ง สอง
หลังพบจุดเสี่ยงติดเชื้อเช่นพื้นที่โรงงานแออัดระบายอากาศไม่ดี
สองช้อนนิดๆแล้วก็เกลือ
และทานอาหารร่วมกัน โดยรายงานเนี่ยนะครับที่มีการติดเชื้อในโรงงานขนาดใหญ่
นี่นะคะเท่าที่เห็น ไม่ถึงครึ่งช้อนนี้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขณะนี้มีกว่า
แล้วก็น้ำส้มประมาณ
สามพัน แห่ง หากพบโรงงานไหนไม่ผ่านเกณฑ์หรือว่าไม่มีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวด
หนึ่ง
จะพิจารณาลงโทษเพิ่มเติมด้วย
สอง
ส่วนผู้ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า มีกว่าสามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นโดส
สามประมาณสามช้อนโต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็ขยำอันนี้มือยายล้างแล้วเนาะ
และผู้ฉีดเข็มหนึ่ง สี่สิบสองล้านหกแสนคน และฉีดเข็มที่สองแล้วนะครับ
มืออวบๆ
หนึ่งแสนคน
ต่อเนื่องกันเรื่องของวัคซีนเลยนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขแผนกระจายวัคซีน
แค่นี้แหละค่ะ จบ
อี เอ ทั่วประเทศ เจ็ดมิถุนายนนี้นะคะ ฉีด หนึ่งล้านหนึ่งแสนโดส โดย
เริ่มออกสีแล้ว ดองแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ
การส่งมอบวัคซีนล็อตแรกให้กับรัฐบาลไทย หนึ่งล้านแสนโดสเป็นวัคซีนนะคะ
อันนี้หนาไปนิดนึง ขยำไปก็กลืนน้ำลายไป
นี้ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าตอนนี้มีวัคซีนพร้อมฉีดทั่วประเทศ
เรียบร้อย
เจ็ดมิถุนายนนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนโดสซึ่งมีทั้งของแอสตราเซเนกาและโนวาแม็กซ์
อืม อร่อยแล้ว โอเคฝากไว้นะคะเกร็ดเล็กๆน้อยๆ
ได้ทยอยจัดส่งไปยังสถานที่ต่างๆตามจังหวัดต่างๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เจ็ดมิถุนายน
วิธีการดองขิง <laughs> มีไม่มากเลยส่วนประกอบก็มี
สำหรับวัคซีนของแอสตราเซเนกา
มีขิงเนาะ น้ำตาล เกลือน้ำส้ม
ก็เป็นวัคซีนที่ผลิตในประเทศหรือว่านำเข้าจากต่างประเทศก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของบริษัท
โอเคขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตาม รับชม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
ขอยืนยันที่ซีโนแวคจะได้รับวัคซีนอย่างเท่าเทียมกัน
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอิทธิพลและนักการเมืองเพราะเขาจะมีวิธีการ
ขิงดอง